วัตถุประสงค์แรกเลยที่ตั้งใจเรียนเลยคือ หนึ่ง อยากรู้ สอง ด้วยทำงานด้านบริหารคนอะไรเงี้ยครับเขาเรียกว่า put the right man on the right job บางทีการที่เราเข้าใจคนมากขึ้น ว่าคนลักษณะของแต่ละวันแต่ละชุดตัวเลขเนี่ยเขาเป็นคนบุคลิกลักษณะอย่างไร เขาเหมาะกับงานประเภทไหน เราจะได้บริหารจัดการกับคนกลุ่มนี้ได้ง่ายขึ้น อันที่สองบุคคลที่เราไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยครับ เราจะได้รู้เข้าใจว่าบุคคลคนนี้เราควรจะหลีกเลี่ยง ควรจะเข้าหา หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรจะมีศิลปะในการเข้าหาเขาอย่างไรนะครับ เรียกเรียกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ ก็เลยอยากเรียนรู้ตัวเลขพวกนี้เพื่อเข้าใจกลุ่มคนพวกนี้มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชา หรือแม้แต่ลูกค้าหรือบุคคลรอบข้างเราเองครับ
คนที่เกิดวันพุธ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง นาทีเป็นพุธกลางคืนจนถึงตีห้าห้าสิบเก้านาทีจึงเป็นพุธกลางคืนแยกได้หรือยังแยกได้แล้วนะเลขคู่ศัตรูรู้ยังรู้แล้วใช่ไหม เลข คู่ธาตุดินน้ำลมไฟรู้ยัง อย่าให้ใครหลอกนะ เลขกำลังดาวรู้ยัง
ชำนาญเฉลิมยุทธนะฮะตัวเลขมันมีความเขาเรียกอะไรมีอิทธิพลแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของเราหรือเปล่าเนาะก็พยายามศึกษาหาข้อมูลนะครับก็เลยทำให้เออมันอยากจะสนใจเรื่องนี้นะฮะว่าตัวเลขมีอิทธิพลอะไรกับกับชีวิตเรามากน้อยแค่ไหนก็เลยมาศึกษาเรื่องพวกนี้ครับ
ชื่อรัฐวิทย์จันเฉลียวครับผมจริงผมก็ทำงานผมก็เกี่ยวกับเลขอยู่แล้วนะครับพวกเรื่องของแบบต้องมีคำนวณดูค่าต่างๆแล้วก็ทีนี้เนี่ยเริ่มสนใจว่าเคยฟังอาจารย์แล้วก็บอกว่าคนเราเนี่ยเหมือนเกิดมามันก็จะมีเรื่องของตัวเลของค์ประกอบแล้วก็อย่างพวกเรื่องของบัตรประชาชนเรื่องของมือถือเลขพวกนี้เนี่ยมันก็มีผลกับชีวิตของเรานะครับซึ่งผมก็อ่านมาบ้างแล้วมองว่าเออหลายๆอย่างมันก็ดูเข้าเข้าเขาหรือว่าตรงกับที่อาจารย์เคยบอกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันหลักการดูยังไงศึกษายังไงก็เลยแบบได้ลงเรียนครับผม
ชื่อนรวัฒน์สัพพช่างครับ รู้สึกว่าในชีวิตเราอะครับ ชีวิตเราตั้งแต่เกิดจนโตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเลขทุกๆช่วงจังหวะของชีวิตเลย ก็อยากรู้ว่าตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอะครับมันส่งผลอะไรกับเราบ้างนะครับ ก็เลยอยากลงมาเรียนดูว่าเลขศาสตร์เนี่ยมันส่งผลอะไรกับชีวิตของเราในแต่ละช่วงอายุแต่ละช่วงวันเวลาบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ชื่อสกาวรัตน์กัลปนายุทธค่ะ คือมันจะมีมีมีความเชื่อว่าตัวเลขของเราอะค่ะ มีความสัมพันธ์ตัวเลขที่อยู่ในชีวิตประจำวันอะมีความสัมพันธ์กับชีวิตของเราในบางอย่าง แต่ว่าเราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไร เราก็ได้อยากรู้ว่าเฮ้ยมันมันคืออะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประกอบกับเราเคยหาความรู้จากที่อื่นมาบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจ แล้วมาเรียนไพ่พรหมญาณแล้วเราก็ลงเรียนไพ่พรหมญาณด้วยพออาจารย์เปิดสอนเลขศาสตร์เนี้ยเราก็เอาเลย
พีรศักดิ์ศรีทองครับมาจากจังหวัดสงขลาครับเริ่มจากรู้จักไพ่พรหมญาณครับก็เลยอยากเรียนวิชาเลขศาสตร์ด้วยเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับไพ่พรหมญาณด้วยครับ
วราพรบัวแช่มนะคะอยากเรียนรู้เพื่อประกอบเป็นอาชีพในวันข้างหน้าค่ะประกอบการอ่านไพ่อะไรเงี้ยค่ะ
ชื่อสรุดามุ่งหมายค่ะ สนใจในเรื่องศาสตร์ไพ่พรหมญาณค่ะก็เลยอยากจะเรียนเลขศาสตร์เบื้องต้นนะคะ
บรรลิกาผุดวัดในไพ่พรหมญาณนะคะมันจะมีตัวเลขอยู่ข้างล่างซึ่งมันสามารถที่จะอ่านไพ่ได้ลึกซึ้งมากขึ้นก็เลยมีความตั้งใจมาเรียนเลขศาสตร์เพิ่มค่ะ
สวัสดีครับชื่อพรนะครับสุชาพัฒน์กองคำมาจากเชียงใหม่ครับอยากรู้เกี่ยวกับตัวเลขครับเวลานำไปใช้ตั้งราคาอาหารหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ตัวเองเลขที่บ้านประมาณนี้ครับ
ชื่อน้องนะคะชอบตัวเลขค่ะแล้วอยากได้ความรู้เกี่ยวกับตัวเลขไปดูเลขที่บ้านของตัวเองแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้คนในครอบครัวด้วยแล้วก็เพื่อนๆ
เวลาคุณแจ้งเกิดก็คุณจะได้เลขอันนั้นใช่ไหมครับทันที และเลขบัตรประชาชนก็จะติดตัวคุณไปทั้งชีวิตจะเปลี่ยนได้ไหมฮะ ไม่ได้ยกเว้นเกิดใหม่ หลายคนเลขเรียนไปแล้วตายแล้วอาจารย์บัตรประชาชนผมไม่สวยทำยังไง ไปแจ้งเกิดใหม่ครับซึ่งเขาก็ไม่ทำคุณทำแน่นอน
เนื่องจากเราเรียนหัวใจไพ่มาแล้วอบรมไพ่มาแล้วเราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ เราก็ได้ความรู้ เกี่ยวกับตัวเลขเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
ค่ะเข้าใจเข้าใจง่ายค่ะอาจารย์สอนง่ายมากค่ะอยากจะไปปรับใช้ในเบอร์โทรศัพท์อะค่ะ
มีความชัดเจนค่ะเพราะว่าเราได้ตั้งแต่เรียนไพ่พรหมญาณมาเนี่ยเราก็ได้ไปใช้ประโยชน์พอได้เรียนตัวเลขเลขศาสตร์อ่ะมันมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนเพิ่มเพราะว่ามันมีความได้อ่านไพ่ได้ลึกซึ้งขึ้นเข้าถึงไพ่ได้เยอะขึ้น
ในมุมมองผมนะในฐานะที่ผมไม่เคยเรียนรู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับพวกศาสตร์พวกนี้เนาะก็อาจารย์ก็พยายามจะเชื่อมโยงว่าตัวเลขเนี่ยมันมีความหมายแล้วก็มันมีที่มาที่ไปยังไงนะอันนี้ก็ทำให้คนที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะเคราะห์ได้ว่าตัวเลขเนี่ยมันมีอิทธิพลยังไงกับชีวิตเรานะฮะอันนี้ก็ทำให้ผมเข้าใจได้ได้ง่ายเนาะวิธีการสอนแล้วก็การเชื่อมโยงการเล่าเรื่องนะฮะอันนี้ทำให้เข้าใจได้ง่าย
ก็รู้สึกเหมือนเปิดโลกทัศน์ใหม่ด้วยครับมันเหมือนกับเป็นเราเพิ่มความรู้ให้เรามีความรู้ในด้านเลขศาสตร์เพิ่มขึ้นนะครับ
โอ้สนุกดีครับอาจารย์ก็เรียกว่าค่อนข้างเนี่ยพูดเนาะบอกว่าทุกอย่างก็เป็นตามหลักความจริงครับนะว่าไอ้ตัวเลขที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็มีอ้างอิงถึงเรื่องของตำราที่อ้างอิงครับว่าไอ้คู่เลขคู่มิตรเลขคู่ศัตรูเนี่ยเออวิธีการจำจำยังไงในเรื่องของแบบดาวจันทร์หรือว่าดาวครูเงี้ยคู่มิตรกันเนี่ยก็มีพูดให้ถึงกับเหมือนกับว่าเข้าใจง่ายครับ
ก็ได้เปิดโลกอะไรหลาย ๆ อย่างได้เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขมันมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอย่างไรบ้างนะครับ ได้ทราบเหตุผลบ้างนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นจากอะไร บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเลขที่มันอยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ เลขประจำตัวประชาชน เลขโทรศัพท์นะครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเรียนไพ่พรหมญาณมาก่อนมันสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะ ตัวเลขมันสัมพันธ์กันเยอะมาก แต่ต้องกลับบ้านไปเรียบเรียงอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันแบบจูนกันเข้าที่อะค่ะ